ช่องระฆังทองสวัสดีครับ คลิปนี้เป็นแนวทางฮานอยรอบพิเศษ ของเจ๊ฟองเบียร์ วันที่ หก พฤศจิกายน สองห้าหกแปด แนวทางวันนี้วิ่งรูด สี่ กับ ห้า ฝัน ห้า เจาะ สี่สอง สี่สาม ห้าสอง ห้าสาม เม็ดเดียว ห้าหก ชุด สาม ตัว สองห้าหก เก้าสี่สอง และ สามห้าเก้า ชอบเลขตัวไหนอย่าลืมตัดเล่นนะครับ แนวทางโดย เจ๊ฟองเบียร์ เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับ เลขมีเข้ามีหลุด ชอบตาม ไม่ชอบผ่านก่อนนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้ ขอให้เฮงๆ ปังๆ ถูกหวยรวยเบอร์ โชคดีเป็นเศรษฐีในเร็ววัน ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องระฆังทองด้วยนะครับ สวัสดีครับ